บรรยากาศจ้ะพี่น้อง มีคนมาย่างนำล่องอยู่จ้ะย่างสูงเลย เดี๋ยวนี่จะให้ข้อมูลตอนท้ายนะจ๊ะว่าสะพานนี้ยาวเท่าใดนะจ๊ะเนาะ
Je reste ici. Il fait trop chaud dehors.
ลงรถจักหน่อยจ้ะเก็บบรรยากาศโอ้ยเสียดายฝนตกนะจ๊ะเนาะค่ะอากาศดีนี่คือสีงามค่ะ อันนี้อยู่จุดสูงสุดนะจ๊ะเนาะตอนนี้เฮาหมู่เฮายืนอยู่ตรงเขตของอันนั้นคอนโตนวาเลละจ้ะพี่น้องนี่ เฮาก็สิลงไปถนนเส้นนี้จ้ะนี่ค่อยๆลงไป กลับบ้านเลท่องจ้ะ อากาศ บนเขาสิมีดอกไม้แปลกๆเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องนี่เป็นแปลกๆนะ ย่างจักหน่อยจ้ะ ข้างบนนี่มีร้านอาหารนำจ้ะพี่น้อง หนาวอยู่เด้หนาวอยู่จ้ะหนาวอยู่ เบิ่งแหน่ บรรยากาศปานอยู่เทิงสวรรค์จ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีคักจ้านี่ เสียดายมันนั่นฝนตกนะจ้ะนะเบิ่งนี่เมฆอยู่ต่ำๆจับเมฆก็ได้นะจ้านี่ถ้าย่างไปนี่สิมีทะเลสาบจ้ะพี่น้องทะเลสาบน้อยๆทะเลสาบอยู่ข้างบนเลยจ้ะ เสียดายมันอึมครึมเนาะจ้าเนาะค่ะ ถ้ามีแดดนี่สิงามอย่างแฮงจ้ะพี่น้อง ทะเลสาบหน่อย เบิ่งหินข้างบนก็สิเป็นแบบ แปลกๆเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ทะเลสาบหน่อย เบิ่งก้อนเมฆอยู่ต่ำๆจับก้อนเมฆได้เลยจ้า เบิ่งสูงปานใดก็มีรถบัสเด้อจ้าพี่น้อง สวิตนี่นั่น สวิตนี่ระบบสาธารณูปโภคนี่ คือว่าทุกพื้นที่จ้าสิอยู่บนเขาบนดอย จุดห่างไกลปานใดก็ทั่วถึงเนาะจ้าเนาะ ก้อนหินก็เป็นแปลกๆจ้านี่ ดอกไม้ภูเขาก็เป็นแปลกๆเนาะบ่เคยเห็น บ่ได้ขึ้นมาง่ายๆเดะนี่ เกือบ 3,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลเนาะจ้าเนาะ เบิ่งแหน่จ้ะ บรรยากาศจ้ะพี่น้อง มีคนมาย่างนำ นิดบ่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาเนาะจ้าเนาะ อากาศอย่างดีจ้ะ ไปย่างจักหน่อย เบิ่งดอกไม้ภูเขาจ้ะพี่น้อง ดอกอิหยังก็บ่รู้นี่ งามดีเนาะ สวยคักจ้ะ คือจั่งอยู่บนดวงจันทร์เลยเนาะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศรอบตัวจ้าพี่น้อง งามคัก เสียดายนะจ๊ะหามีแดดสิงามกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะพู้นเมฆลอยอยู่นี่ จับเมฆได้เลยจ้ะ ไป ไปกันจ้าหนาวล่ะ ก้อนหินกับมีสีแปลกๆนะจ๊ะเนาะ เป็นสีจากกันธรรมชาติด้วยจ้ะพี่น้อง ดูคล้ายๆสิเป็น พืชบางชนิดเนาะจ้ะเนาะ นิดบ่ได้รู้จัก ดอกไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์จ้ะ ดอกไม้อยู่สวิตนี่ ดอกหญ้าเนาะจ้ะเนาะ มีหลายสายพันธุ์แฮงจ้ะ ไปขึ้นรถกันจ้ะหนาว ระหว่างทางกลับบ้านจ้าพี่น้องนิดแนมเห็นนั่นสะพาน แขวนเนาะจ้าเนาะ อยู่ในเขตวาเลจ้าพี่น้องเป็นสะพานแขวน ข้ามเหวเนาะจ้าเนาะ ขี่มานำทางก็แนมเห็นก็เลยบอกอันพ่อป่าจอดจ้าสิพาย่างไป ไปลองย่างกันจ้า หยบยาบหยบยาบอยู่ คนก็หลายเด้อจ้าพี่น้อง อีหน่อยๆก็บ่ย้านเนาะ <laughs> โอ้ยคนย่างหลายจ้าพี่น้องเป็นหยบหยับหยับหยับอยู่ เบิ่งบรรยากาศจ้ะ ไป อุ้ย ห้ามแนมลงตารางนะจ้าพี่น้อง สะพานวัดใจ เบิ่งบรรยากาศจ้าพี่น้องอยู่สูงอยู่เด้
हमको चलो देख रहे हैं ना, वो देख रहा है ऐसे तो
ข้างล่างเป็นแม่น้ำจ้ะ เบิ่งจ้าบรรยากาศ เวลาคนย่างหลายมันสิโยกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเสียว ต้องจับไว้จ้าบ่จับบ่ได้ เบิ่งข้างล่างเด้อจ้ะให้เบิ่ง โอ้ ไปย่างต่อเนาะจ้ะเนาะ น้องปั้นบ่กล้าจ้ะน้องปั้นรออยู่รถเนาะจ้ะเนาะ ต้องจับจ้าบ่จับบ่ได้ย่าน <laughs> เย้ มันโยกนะจ๊ะพี่น้องเวลาขันขับว่าจับนี่บ่กล้ายาง อยู่ในเขตวาเลจ้ะ บ่ให้เบิ่งข้างล่างยางงามจ้ะ เบิ่งนี่ โอ้ เดี๋ยวฟังนี่จ้ะ นี่ โอ้เสียว มาลองนะจ้าพี่น้องผู้ใดอยากลอง สะพานวัดใจ อย่างความสูง โอ้ยย่าน ป้าป่ายืนอยู่พุ่น ไป ย่างต่อจ้ะ มาถึงฝั่งนี้แล้วจ้าพี่น้อง <laughs> โอ้ในที่สุดนะจ้าเนาะมาถึงฝั่งนี้แล้ว สิ้นสุดตรงนี้จ้าพี่น้อง บรรยากาศ มาลองได้จ้าสะพานนี่เป็นตาล่องอยู่จ้ายางสูงเลย เดี๋ยวนี่จะให้ข้อมูลตอนถ่ายนะจ้าว่าสะพานนี่ยาวเท่าใดนะจ้าเนาะ ไป นี่จ้าข้อมูลนะจ้าเนาะ เป็น ภาษาเยอรมันจ้าพี่น้องนี่ นี่นะจ้าเนาะ รายละเอียดทุกอย่าง ของสะพานนี่ อยู่ที่ความสูง โอ้1,180 เมตรจ้ะอยู่ที่ความสูง 1,180 เมตรเนาะ นี่จ้ะ เริ่มจากมุมนี้นะจ๊ะเนาะ ยางยาวจ้ะเดี๋ยว ยางกลับกันจ้ะ ไปจ้ายางอีกรอบนึง <laughs> ขากลับแล้วจ้ะเนาะ มันโยกซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาค่ะพี่น้อง เอียงซ้าย